ค่ะก็สวัสดี คุณครูนักเรียนที่อยู่ทั้งต้นทางแล้วก็ปลายทางนะคะวันนี้ประวัติศาสตร์ ถูกไหมเอาประวัติศาสตร์ พร้อมยังเอ่ย พร้อมแล้วหยิบอะไรมาบ้าง มีสมุดหนึ่งเล่มแล้วก็อะไรคะ หนังสือแบบเรียนหนึ่งเล่มมีไหม มีถ้าใครอ่านแล้วก็ไม่ต้องหยิบขึ้นมา อ่านหรือยัง ยังไม่ได้อ่านอีกเมื่อไหร่จะอ่านคะ เมื่อไหร่จะอ่านหนังสือของคุณครูเมื่อไหร่จะอ่าน ไม่อ่านเลย ถนอมเอาไว้ใช่ไหม ไม่ได้ต้องอ่านนะคะวันนี้ประวัติศาสตร์ พูดถึงประวัติศาสตร์เนี่ยคราวที่แล้ว ย้อนคราวที่แล้วนิดหนึ่งต่อเนื่องเพราะว่านานมากเลยหลายวันกว่าจะพบกันคราวที่แล้วประวัติของตัวเองหาหรือยัง หาหรือยัง บรรพบุรุษอยู่ในตระกูลไหน เป็นคนที่ไหนณศิลดา ฮะบรรพบุรุษเป็นคนที่ไหน เอาถือไมค์หน่อยสิถามณศิลดาหันไปทางนู้นนิดนึง อ่ะตกลงณศิลดาณศิลดาเป็นคนที่ไหน
ที่ร้อยเอ็ดค่ะ
เป็นคนร้อยเอ็ดพ่อหรือแม่ฝ่ายพ่อหรือฝ่ายแม่
แม่ค่ะ
ฝ่ายทางแม่เป็นคนร้อยเอ็ด เลี้ยงเป็ด <laughs> ต่อไปเบญจวรรณเบญจวรรณเป็นคนที่ไหน
หัวหินค่ะ
คนหัวหินโดยกำเนิดเลยพ่อแม่พี่น้องอยู่นี่หมด
พ่ออยู่เพชรค่ะ
ไม่ปู่ย่าตายายคราวที่แล้วนะครู ฝากถามใช่ไหมบอกว่าเชื้อสาย อะไรนะรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นทวดเนี่ยเป็นคนที่ไหนกัน
หัวหินตั้งแต่กำเนิด
อ๋อหัวหินหมดเลยอ้าววรดา
หัวหินค่ะ
หัวหิน มั่วหรือเปล่า ไม่มั่วเลยเนาะอ่ะพารดา
ระนองค่ะ
เป็นคนระนองระนองเอาข้างหลังบ้าง เอายืนหน่อย พี่บอก
เป็นคนหัวหินค่ะ
คะ
คนหัวหิน
คนหัวหิน เอาต่อไป บอกด้วยฝ่ายไหนอะ
หัวหินค่ะ
อัญชันก็เป็นคนหัวหิน ไม่ใช่หมายความว่าบรรพบุรุษเป็นคนหัวหิน
เป็นคนที่นี่
หมดเลยทุกคนเลยปู่ย่าตาทวดหมดเลย
ปู่ย่าอยู่ที่พิษณุโลกค่ะ
คุณครูอยากฟังตรงนี้แหละว่าปู่ย่าตาทวดเนี่ยเป็นคนที่ไหน เอาสักคนหนึ่งนะที่ไม่ใช่หัวหินนะเอาลองคนต่อไป
เพชรบุรีค่ะ
เพชรบุรีเนี่ยคนเพชรบุรีก็จะเป็นอย่างนี้แหละตาคมๆดุๆหน่อยคิ้วเข้มๆนะเอาต่อไปอาทิตยา
เพชรบุรีค่ะ
นานดูชัดๆคนเพชรบุรีหันหน้าไป นี่เลยผิวเข้มอีกต่างหากตาก็คมเอาคนด้านหลัง
เพชรบุรีค่ะ
เพชรบุรีอ่ะต่อไป
สระบุรีค่ะ
สระบุรีหันหน้าไปหันหน้าไปสระบุรีนี่เชื้อสายคนสระบุรีธนาทิพย์
เพชรบุรีครับ
เพชรบุรีอ่ะเดี๋ยวนะหยุดก่อนแค่ตรงนี้ รู้ได้ยังไงว่าเป็นคนเพชรบุรีสระบุรีพิษณุโลกเอ้ย อะไรนะ เมื่อกี้อะไร ร้อยเอ็ดรู้ได้ยังไง รู้ได้ยังไงณศิรดารู้ได้ยังไงว่าเป็นคนตัวเองเนี่ยมีเชื้อสายเป็นคนร้อยเอ็ด ถามใครคะ ถามแม่หนึ่งแหละไปคุยกับใครมาอีก ยายใช่ไหมเอาคนเพชรบุรีอาทิตยารู้ได้ยังไงว่าเราเป็นคนเพชรบุรี
ถามพ่อกับแม่ค่ะ
ถามพ่อกับแม่มีรูปบ้างไหม เคยกลับไปดูย้อนรูปปู่ย่าตายายไหม
เคยค่ะ
มีไหม
มี
มีหลักฐานบอกไหมว่าบ้านอยู่เพชรบุรี
มีค่ะ
มีรูปเป็นยังไงรูปที่ดูเป็นไงคะ
ก็ มีรูปอยู่ในบ้านนะคะ
มีรูปอยู่ในบ้านเป็นบ้านแบบไหน
ที่บ้านที่เพชรเป็นบ้านปูนค่ะ
อ๋อเป็นบ้านปูนเห็นไหมเขาถามใครบ้าง
ถามพ่อ
ถามพ่อถามใครอีกถามแม่
ถามแม่
แล้วก็พ่อแม่มีอะไรมายืนยัน
มีรูปภาพ
มีรูปพ่อแม่ที่อยู่เพชรบุรีมายืนยัน เห็นไหมยอดเยี่ยมเลยเชื่อถือได้หรือยัง ได้แล้วณศิรดามีไหม มีอะไรอ้าวณศิรดาถือไมค์ณศิรดามีอะไร
รูปภาพค่ะ
มีรูปภาพอะไรคะ
ภาพตอนเด็กๆที่หนูไปเที่ยวค่ะ แล้วก็มีพ่อแม่ตอนสมัยก่อนๆค่ะ
อ๋อมีรูปภาพตอนสมัยก่อนๆทีนี้ครูยังสงสัยอรยาไม่ใช่อรยาวรดา วรดาบอกว่าเป็นคนหัวหินครูยังไม่ค่อยอยากจะเชื่อวรดาจะต้องวรดาถามใครมาว่าเป็นคนหัวหินโดยกำเนิด
แม่
ถามแม่อย่างเดียว ย่ายายอะไรมีไหม
มี
มีทีนี้ แต่จริงๆแล้วเราเนี่ยเป็นคนหัวหินแหละแต่คุณครูถามว่าปู่ย่าตายายเนี่ยเป็นคนที่ไหนใช่ไหม เพราะฉะนั้นมีรูปมายืนยันไหมว่าเป็นคนหัวหิน
มี
มีด้วย มีว่าอยู่ที่นี่ไม่ได้มาจากที่อื่นใช่ไหม ทีนี้นักเรียนลองสังเกตดูนะณศิรดากับอาทิตยาเนี่ยเขาบอกเขามีรูปยืนยันแน่นอนแต่วรดาก็ ยังว่ามีอยู่แต่ก็ยังไม่ค่อยยืนยันเท่าไหร่ นะคะ แน่ใจไหม ว่าเป็นคนที่นี่โดยกำเนิดกลับไปหาใหม่นะลองไปถามให้ลึกๆลงไปอีกหรือไปหาข้อมูลอีกว่าเราเป็นคนหัวหินหรือเราเป็นคนเชื้อสายมาจากไหนอย่างคุณครูเนี่ยเด็กๆจะเชื่อไหมว่าถ้าคุณครูเนี่ยเป็นคนเชียงใหม่ มีเชื้อสายจากเชียงใหม่เชียงรายเชื่อไหม ไม่เชื่อเลยเนาะ ถ้าบอกว่าคุณครูเนี่ยมีญาติอยู่อุบลเนี่ยเชื่อไหม เชื่ออยู่ ใช่ไหมแต่ไม่ใช่เลยครูมีรูปหลักฐานยืนยันญาติโกโหติกาของครูเนี่ยมาจากเพชรบุรี นะแต่ถ้ามันเผอิญหน้าตาไปเหมือนทางคนอีสานเนี่ยอันนี้ปู่ย่าตายายก็ยังอยู่ไม่ใช่อยู่ไม่ใช่ไม่ยังอยู่มีรูปยืนยันด้วยเดี๋ยววันหลังจะเอารูปสมัยที่อยู่บ้านที่อยู่เพชรบุรีเนี่ยมาให้ดู นะ มีต้นอะไรด้วยมีมะม่วงมีมะนาวพร้อมเลยนะที่อยู่เพชรบุรีแต่ทำไมหน้าตาคุณครูมันคล้ายๆเป็นคนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพราะว่าย่าเนี่ย เป็นลาวทรงดำ หรือลาวโซ่ง นะคุณครูก็จะไปทางนั้นทีนี้เชื่อหรือยัง เชื่อแล้วนะเชื่อแล้วอันนี้คือเราต้องพูดอะไรเราต้องหาหลักฐานไอ้สิ่งที่มันเก่าๆแก่ๆอย่างนี้นะไม่ใช่จะมาตู่ว่าโอ้นี่นะเนี่ยเชื้อสายลาวโซ่งเลยแต่ไม่มีอะไรเลยมาให้ยืนยัน นะไม่ได้นะเราต้องรู้แน่ๆเราต้องรู้แน่ๆเราต้องมีหลักฐานนะอันนี้ก็คือเรื่องราว ของอดีตของเราที่เราอยากรู้แต่ถ้าเราจะมาโม้กันเล่นๆไม่ได้มันต้องมีหลักฐานมายืนยัน มันก็เหมือนกับ ประวัติที่เราเขียนประวัติของหัวหินเนี่ย เด็กๆเขียนประวัติหัวหินรู้ประวัติมาตั้งแต่ชั้นป.1 ถึงชั้นป.5 ใช่ไม่ใช่ อ่านจากหนังสือหัวหินมาจากอันนี้นี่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 รู้หมดเลย แต่ว่าสิ่งที่จะมายืนยันนะก็คือหลักฐาน หลักฐานที่สำคัญอาจจะเป็น จารึกอาจจะเป็นบุคคลอาจจะเป็นรูปภาพนะอันนี้มันก็จะทำให้ประวัติของหัวหินเนี่ยมันแน่นแฟ้นหรือมันถูกต้องมากยิ่งขึ้นไม่ใช่เอ่ยมาลอยๆอ๋อคนหัวหินนะไม่ได้เป็นคนที่ไหนหรอกนะอยู่ที่นี่โดยกำเนิดเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะเราต้องมีหลักฐานมายืนยันทีนี้ในระดับชาติหรือในระดับโลกที่มันกว้างใหญ่ออกไปอีกเนี่ย เวลาเราจะพูดกันหรือเรื่องราวต่างๆที่เราจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนักเรียนยกตัวอย่างเช่น ปราสาทเขาพระวิหาร มันเป็นของใคร มันเป็นของใคร มันเป็นของเราหรือเป็นของกัมพูชา นะ ใช่ไหมทีนี้ตรงนี้เนี่ยเราเป็นคนรุ่นหลังเราก็ไม่ทราบ นะเราก็ไม่ทราบมันก็จะต้องย้อนรอยถอยอดีตไปหาหลักฐานมายืนยันถ้าฝ่ายกัมพูชามีหลักฐานแน่ชัดว่าครั้งหนึ่งในอดีตเป็นของเขาแน่ๆมีผู้คนมายืนมีอะไรมีรูปธงของเขาปักชัดเจนในสมัยก่อนมันก็จะเป็นของเขา แต่ของเราไม่มีหลักฐานอะไรเลย มันก็จะหลุดมือไป ใช่หรือเปล่า ใช่ไม่ใช่เพราะนั้นการที่เราจะ เชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งหรือเราจะพูดถึงอะไรที่ถูกต้องชัดเจนในสมัยอดีตเราก็จะต้องมีหลักฐานมายืนยันนะแต่ส่วนใหญ่ในสมัยของนักเรียนเนี่ยมันก็จะทำไมคะ เรียนจากหนังสือเรียนจากแบบเรียนคุณครูเอามาให้ดูคุณครูบอกว่า ในสมัยตอนอยู่ป.5 นะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชใช่ไหม ทรงทำสงครามยุทธหัตถีกับใคร กับใครคะ พระมหาอุปราชใช่หรือเปล่า ทีนี้ก็ต้องเชื่อไหม เชื่อมีหนังให้ดูไหมมีเชื่อมากเลยแต่จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เขาจะต้องมีการพิสูจน์ต้องมีการตามรอย นะต้องมีการตามรอยต้องหาหลักฐานมาให้ได้ว่าชนช้างกันจริงๆชนช้างที่ไหนอะไรเป็นหลักฐานที่สำคัญเราถึงจะเชื่อได้นะคะเพราะนั้นนักเรียนจะเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ยบางทีประวัติศาสตร์ที่เราเคยเรียนมามันก็ถูกเปลี่ยนแปลงได้ นะเพราะนั้นเราต้องติดตามมันเปลี่ยนแปลงได้ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงเพราะใครคนใดคนหนึ่งมาพูดจากรอกหูว่ามันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะโดยไม่มีหลักฐานก็ไม่ใช่เขาจะมาบอกก็ต่อเมื่อเขามีอะไรมายืนยัน หลักฐานมายืนยันนะเพราะนั้น เวลาเรามีหลักฐานเยอะๆหลายรูปหลายแบบอย่างสมมุติเนี่ยคุณครูสอนนักเรียน1 ชั่วโมงเกี่ยวกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช คุณครูจะอ่านหนังสือเกี่ยวกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอย่างน้อย3 เล่ม อย่างน้อย3 เล่ม เพื่ออะไรเอามาประมวลเหตุการณ์เอามาดูซิตรงไหนมันตรงกันเหตุการณ์ไหนมันเกิดขึ้นจริงๆเอามาวิเคราะห์ให้มันถูกต้องแล้วก็เอามาสอนนักเรียนได้ อย่างนี้เป็นต้นนะไม่ใช่ว่าคุณครูหยิบหนังสือคนใดคนใดคนหนึ่งมา แล้วหนังสือเล่มนั้นเขียนเข้าข้างสมเด็จพระนเรศวรมากเลย โอ้โหสุดยอดแล้วก็เอามาสอนนักเรียนเลยจะได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ต้องมีการวิเคราะห์ข้อเท็จจริงด้วยว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วก็ถึงจะมาคุยมาเล่าสู่กันฟังได้อันนี้ก็คือวิธีการที่เราจะรู้ความจริงในอดีต